สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้กระถินน้อยได้แมงละงำมาสดๆเลยจ้าพี่น้องนี่ ผู้ใดเคยเห็นบ่จ้าแมงละงำ แมงละงำก็คือตัวอ่อนของแมลงปอเด้อจ้า เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ มื้อนี้ก็ไปสอนมาว่าจะอ่อมสู่พี่สู่น้องกินจ้า ในนี้จะมีแมงละงำแมงอีด แล้วก็มีฮวกน้อยปะปนมา แล้วก็มีแมงดาตัวอ่อนๆเนาะจ้ะ ปะปนมาเป็นแมลงรวมค่ะ นี่ค่ะแมงอีดตัวยาวๆนี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปเก็บพวกใบไม้เศษฟงเศษฟางอิหยังออกเนาะจ้ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องอ่อม มีข้าวเบื่อ มีผักต่างๆ แล้วก็บักพริกเครื่องแกงต่างๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็จะเอาข้าวเบื่อมาตำก่อนจ้ะ ข้าวเบื่อก็คือข้าวสารเหนียวจ้ะ ต้องใส่ข้าวสารเหนียวเด้อจ้ะ ไปแช่น้ำเนาะ คนที่อยู่ในภาคกลางหรือว่าอิหยังบ่มีข้าวเหนียวจั่งซี้ กระถินน้อยคิดว่าน่าจะใส่แป้งข้าวเหนียวหรือว่าแป้งมันแทนได้อยู่เด้อจ้ะ เพื่อให้แกงอ่อมมันน้ำเข้มข้นเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็ตำให้ละเอียดเลยเด้อจ้ะ ละเอียดเป็นแป้งเลยเนาะ นี่ค่ะ ตำละเอียดแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาพวกพริกแล้วก็เครื่องแกงสมุนไพรต่างๆมาตำตามลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นบักพริกแห้งเนาะ ความเผ็ดตามใจชอบเลยจ้า ตำพริกแห้งก่อน พริกแห้งถ้าอยากให้มันกรอบตำง่ายเอาไปตากแดดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีแดด บักพริกก็สิบ่ค่อยกรอบปานใดจ้ะ หรือบางคนเพิ่นก็บอกว่าเอาไปแช่ในช่องฟรีซ ยามมาตำก็สิตำง่ายคือกันจ้ะ มื้อนี้ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีเลยเด้อนี่ค่ะพี่น้อง มีแค่ปีละบ่กี่ครั้งเนาะ อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ อ่อมแมงละงำ อ่อมเขียด อ่อมฮวกอิหยังใส่กระเทียมเข้าไปแซ่บมากๆเลยค่ะ และอันนี้ก็เป็นหัวหอมแดง ตำให้มันแบบพอหยาบๆก็พอค่ะ พวกหัวหอมแดงกระเทียมเนาะ มันเวลาเราไปกินเรายำถืกพวกหัวหอมกระเทียมมันจะได้หอมๆแซ่บนัวเข้ากันไปอีกจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขวดออกจากก้นครกของเราเลยค่ะ ขวดก็แปลว่าตักออกนะคะพี่น้อง เพื่อคนภาคกลางคนบ่ค่อยเข้าใจเนาะ นี่ค่ะ ใส่ในหม้อในตำนานของเราเลย บางคนก็ว่าโอ้กระถินน้อย เจ้าคือบ่ขัดหม้อบ่ล้างหม้อแหน่ หม้อนี่ใส่มาประมาณมากกว่า10ปีค่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้เวลาเฮ็ดกับข้าวมันใส่เตาถ่านเตาฟืนก็จะดำเป็นธรรมดาเนาะ อันนี้ตะไคร้ทุบนะคะ ดับคาว อันนี้เป็นบักพริกลูกโดดจ้ะ หม้อดำๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องมันเฮ็ดแนวกินแซ่บ อันนี้เป็นข่าค่ะต้นข่าอ่อนเนาะข่าน้อยใส่ลงไปเพิ่มความหอม อันนี้ก็เป็นน้ำล้างครกของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าจ้ะพี่น้องในการอ่อมนี่ เราใส่น้ำตามที่เรามักเลยจ้ะบางคนก็มักแบบน้ำน้อยๆข้นๆอุจุหรือว่าบางคนอยากมีน้ำให้มีซดนำก็ใส่น้ำหลายขึ้นเนาะอันนี้กระถินน้อยก็จะแบบว่า ค่อนข้างจะเข้มข้นอยู่จ้ะพี่น้องแต่ก็บ่ถึงกับแบบแห้งไปเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็คนพวกข้าวเบือเครื่องต่างๆให้มันละลายเข้ากันดีก่อนจ้ะก่อนจะเอาไปค้างไฟเนาะ อันนี้สามารถคนได้เลยจ้ะบ่ต้องย้านคาวเพราะว่ายังบ่ได้ใส่ พวกเนื้อสัตว์อิหยังเนาะอันนี้ก็ดังไฟไปแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ไฟกลางๆจ้ะ ถ้าใส่ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวข้าวเบือมันจะจับกันเป็นก้อนจ้ะเวลาไปกินมันจะอันนี้เนาะ นี่ค่ะพอเราเริ่มตั้งไฟเราต้องคนก้นหม้อเรื่อยๆเด้อจ้ะ เพื่อบ่ให้ข้าวเบือมันจับกันเป็นก้อน นี่มาแบบฟ้าวๆเด้อนี่จ้าพี่น้อง ลืมมื้ออัพคลิปเข้าใจว่ามื้อนี้บ่ได้อัพคลิป นี่จ้า พอน้ำเดือดแล้วเนาะจ้าเราก็สิเอาแมงระงำของเราใส่ลงไปเลยจ้ะ ภาษาผู้ไทยเอิ้นว่าแนวค่ะแมงแนว แกงแนวอ่อมแนวอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าภาคกลางบ่รู้คือกันเด้อค่ะว่าเอิ้นว่าอิหยัง แต่คือมันเป็นตัวอ่อนของแมลงปอค่ะ ค่ะเราก็ใส่ลงไปเลยเนาะ อย่าเพิ่งดราม่าว่าแมลงปอสิหมดไปจากโลกเด้อจ้าพี่น้องนี่ขนาดโตแมลงของมันได้กินแบบนี้หลายทุกปีเลยค่ะ เราก็กินแค่ปีละครั้งสองครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็แกงให้แมงอันนี้ของเรามันสุกไปเลยเนาะแต่ว่าพอดีเรามื้อนี้มีความพิเศษเก็บเห็ดปวกมาได้พอดีเลยจ้าพี่น้องก็จะออมใส่เห็ดปวก แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดปวกจีค่ะแต่ว่ารอบนี้มันเกิดพร้อมมัน น้ำแกงบ่ช่วงน้ำแกงมาน้ำท่วมบางพื้นที่ก็สิเอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำแกงบางพื้นที่ก็จะเอิ้นว่าเห็ดปวกข้าวดอเนาะจ้าเพราะว่ามันจะ เกิดมาพร้อมกับอันข้าวดอเริ่มออกฮวงค่ะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของเห็ดปวกแล้วจ้าพี่น้อง กินอีกทีก็น่าจะเดือนมิถุนากรกฎาปีหน้าเนาะนอกจากคนที่ปลูกได้ อันนี้ก็เป็นบักบวบใส่ลงไปจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็แกงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ให้เห็ด ให้บวบ ให้แมงระงำมันสุก เห็นมันตัวน้อยจั่งซี้นี่มันก็สุกยากอยู่เด้จ้าพี่น้อง คันเราเฮ็ดบ่สุกนะมันจะอันนั้นเนาะ มันจะบ่แซ่บ มันจะคาว ระหว่างนี้เราก็จะเริ่มปรุงรส ใส่เกลือลงไปเลยจ้า อันนี้ก็ผงนัวค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้กระถินน้อยก็ใส่อยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่หลายเกินปริมาณเนาะ อันนี้น้ำปลาร้านัวๆค่ะ ใกล้สิขายแล้วเด้อน้ำปลาแดกนี่ อดใจรอสักครู่จ้ะ กำลังเตรียมการอยู่ค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน สามารถคนได้เด้อค่ะ อันแมลงอันนี้มันจะบ่มุ่นบ่แบบเปื่อยบ่อิหยัง มันก็จะเป็นโตๆแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มแบบสุกเข้ากันอั่วรั่วแล้วจ้ะ ถามว่าเป็นหยังเวลาเราอ่อมเราอิหยังต้องใส่น้ำข้าวเบือ ก็เพื่อให้มันเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ น้ำมันสิอั่วรั่ว มีความเข้มข้น มีความหอมของเขาจ้ะ รสชาติอาหารก็จะแบบรู้สึกว่าแซ่บขึ้นเนาะ ทีนี้ก็ใส่ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ใส่อันมีผักอีตูนำค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากใส่ผักมากกว่านี้ก็ได้ นี่ค่ะ มีผักอีเลิดนำเด้อ เวลาอ่อมแมงระงำนี่ต้องใส่ผักอีเลิดนำจ้ะ ผักอีเลิด อันภาษากลางเอิ้นว่าใบชะพลูค่ะ ชะพลู หลังจากนั้นเราก็เน็กๆคมผักลงไปให้มันถึกน้ำร้อนจ้ะ คันเราบ่เน็กลงนี่ผักจะเหลือง มันจะบ่สวยบ่งามจ้ะ นี่เราก็แกงต่อไปให้ผักมันสลด ให้มันสุกเข้ากันเนาะ หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติค่ะ ไผมักรสใดขาดอิหยังหรือว่าจั่งใดก็เติมลงไปเลยจ้า แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยก็คือปรุงได้พอดีแล้วจ้ะ ถ้ามีแบบว่ายามอีกะปูเนาะจ้ะ ถ้ามันได้อีกะปูมาใส่ ได้เขียดมาใส่จักหน่อยนี่ เพอร์เฟกต์เลยค่ะ นี่จ้า เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินยกมือขึ้นเด้อจ้า ส่วนผู้ใดบ่เคยกินนี่ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปย่างตลาดสดหรืออิหยังจั่งซี้เนาะจ้า ตลาดอาหารอิสาน กระถินน้อยคิดว่าช่วงนี้น่าจะมีคนเอามาขายอยู่จ้ะ เพราะว่าเป็นฤดูกาลของเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เทใส่ถาดน้อยของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง เป็นตาซดบ่คะ มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดสิกินกับกระถินน้อย กดไลค์กดแชร์ให้กระถินน้อยแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ก่อนจากกันไปฝากแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้า สนใจโทรมาตามเบอร์นี้เลยเด้อจ้า แบบกระปุกกระปุกละ 70 บาท แบบถุงครึ่งโลถุงละ 180 บาท จ้ำคำใดก็แซ่บจ้าพี่น้อง